าโน้น การใส่แคปชั่น แคปชั่นมันอยู่ตรงไหน เวลาเราทำคลิปเสร็จเนาะสวัสดีค่ะน้องๆเวลาเราทำคลิปทำอะไรเสร็จทุกคนแล้วเราจะโพสต์เนาะคุณนิดเนาะเวลาเราจะโพสต์เรากดถัดไปใช่ไหม มันจะมีแคปชั่นก่อนที่เราจะใส่แฮชแท็กสมมติว่าเราทำคลิป เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร แคปชั่นที่เราจะใส่ในคลิปให้มันตรงกัน อ่าน้องอ้นสมมติว่าน้องอ้นทำอย่างพี่ดีอย่างคลิปพี่ดีใช่ไหม อย่างคลิปพี่ดีทำอ่ะพี่ดีทำคลิปแล้วแคปชั่นให้มันตรงกันแคปชั่นสายสุขภาพก่อนที่เราจะใส่แฮชแท็กนะทุกคน ใช่การใส่แคปชั่นมันจะต้องตรงกันกับเนื้อหา เนื้อหาที่เราทำสวัสดีค่ะน้องเนย การใส่แคปชั่นให้มันตรง ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราใส่แคปชั่นไม่ตรง เราสามารถแก้ไขได้อ้าวใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้มา ถ้าเราใส่แคปชั่นในคลิปไม่ตรงเราสามารถแก้ไขได้อ่าใครอยากรู้แก้ไขยังไงพิมพ์อยากรู้มาทุกคนพิมพ์อยากรู้มา ถ้าเราทำคลิปแล้วเราโพสต์ไปแล้วใช่ไหม อ่าคำค้นหาไม่ขึ้นไม่ตรงกันมันมีวิธีการแก้ไข ใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้อ่าใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้มาเราจะแก้ไขยังไง การใส่แคปชั่นอ่าก่อนที่เราจะใส่แฮชแท็กอ่ามันจะมีการใส่แคปชั่นจะไม่มีการใส่หัวข้อ โดยถ้าเราทำคลิปเราลงไปแล้วแคปชั่นมันไม่ตรงเราจะทำยังไงเราจะแก้ไขยังไงอ่าอยากรู้อยากรู้สวัสดีค่ะคุณน้องน้อย อ่าทุกคนพิมพ์อยากรู้อยากรู้บางคนไม่รู้นะเราลงคลิปไปแล้วเราโพสต์ไปแล้วเออทำไมไม่ขึ้นคำค้นหาเพราะว่าไม่ตรง ให้เราแก้ไขแบบนี้ เราไปแก้ไขโพสต์ได้ เราไปแก้ไขสวัสดีค่ะคุณต้นบุญ ให้เราไปที่คลิปนั้น พอเราโพสต์คลิปไปแล้วมันแก้ไขให้เราไปที่คลิปนั้นอ้นคลิปที่เราลงไปนั่นแหละ คลิปที่เราลงไปเสร็จแล้วมันจะมีเมนูข้างล่างเห็นไหมทุกคนมีเมนูข้างล่างว่าให้ดูเห็นให้อะไร อ่าอยากรู้มันจะมีแก้ไขโพสต์ จะมีคำว่าแก้ไขโพสต์ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนั้น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเก่งสวัสดีทุกคนสวัสดีน้องเก่ง ให้เรากดไปที่แก้ไขโพสต์ แล้วเราไปทำการแก้ไข อ่าตรงไหนน้องอ่าครูต้นบุญเราโพสต์คลิปไปแล้วใช่ไหม แคปคำค้นหามันไม่ตรงไปที่คลิป ไปที่คลิปนั้นแหละ แล้วมันก็จะมีเมนูเห็นไหมน้องโอ๊ตเนาะจะมีเมนูว่าอ่า อะไรนะปักหมุดเมนูอะไรมีเมนูปักหมุดมีเมนูล็อกส่วนตัวตรงนั้นแก้ไขโพสต์เป็นรูปดินสอน่ะ มันจะเป็นรูปดินสอให้เรากดเข้าไปตรงแก้ไขโพสต์แล้วเราก็ไปแก้ไขแคปชั่น ให้มันตรงกับคลิปของเรา อ่าแต่ทีนี้สวัสดีค่ะน้องทรายการแก้ไขน้องหวาย <laughs> น้องหวาย การแก้ไขตรงนี้ ใช่ใช่เรากดเข้าไปอ่าสมมติสมมติสมมติแป๊บแป๊บแป๊บเนาะเรากดเข้าไปแล้วมันจะมีขึ้นมาผู้หวานมันจะมีขึ้นมาว่าอ่าให้อ่าเมนูต่างๆใช่ไหมเมนูตรงนี้มันจะมีเป็นรูปดินสอมีแก้ไขโพสต์ กดไปแก้ไขโพสต์แต่แก้ไขตรงนี้ถ้าคลิปเราลงเกินเจ็ดวันแก้ไขไม่ได้ ถ้าเราลงเกินเจ็ดวันแล้วแก้ไขไม่ได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะไก่น้อยให้เรากดเข้าไปตรงคลิปเรา บางคนจะมาบอกว่าเออเราคลิปลงไปแล้วทำไมพี่ดีบอกให้แก้ไขแก้ไขไม่ได้ถ้าเราลงไปเกินเจ็ดวันจะแก้ไขไม่ได้โอเคไหมทุกคนเพราะฉะนั้นการใส่แคปชั่น คลิปกับแคปชั่นต้องตรงกัน สวัสดีค่ะผู้หญิงธรรมดา อ่าทำไม่เจอไปที่คลิปที่เราโพสต์ใหม่ๆครูต้นบุญไปคลิปที่เราโพสต์ใหม่ๆเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงเนาะแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวพี่ดีอ่าเดี๋ยวพี่ดีจะทำให้ดูเนาะแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวจะดีบอกให้ว่า จะไปอยู่ตรงไหนอ่าเราไปที่อุ้ยลืมไปว่ายุทธเนี้ยพี่ดีลงคลิปเกินสองวันโอเคคุณนาเดียบอกว่าโอเค เราต้องลงคลิปไปอย่าให้เกิน นะอย่าให้เกินเจ็ดวันโอเคไหม การใส่แคปชั่นมันก็มีผลเพราะว่าอะไรระบบ เอ ไอ เขาตรวจจับตัวหนังสือถ้างั้นทำไมเราทำไปบางครั้งมันผิดแม้กระทั่งคำพูดแม้กระทั่งตัวหนังสือ โอเคไหมทุกคนโอเคไหม อ่า get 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 นี่แหละการใส่แคปชั่นไม่ตรงมันทำให้ คลิปของเราเสียโอกาสที่จะขึ้นไปอ่าในการ search engine เพราะฉะนั้นเราต้องใส่แคปชั่นโอเคโอเค get พิมพ์ get มา นี่แหละเราก็สามารถไปแก้ไขได้ จะทำให้คลิปของเรานำขึ้นไปสู่หน้า search engine ต่อไปข้อต่อไปโอเคหรือยังตัวนี้ get หรือยังทุกคน get ไหม get หรือยัง get หรือยังอ่า get พิมพ์ get มา get พิมพ์ get มา อ่าเจอแล้วนั่นแหละนั่นแหละ โอเคไหม
เกต
อ่า get แล้ว get แล้ว
รู้ว่าโพสต์ประจำเอากลับมาแก้ไขทัน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
อืมนั่นแหละ
เกต
อืม นั่นแหละสวัสดีพ่อต้องเหนือสวัสดีค่ะโอเค
สวัสดีค่ะบอ ทักทายทักทาย
อ่าเห็นไหมทุกคนรู้แล้วตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วเพราะว่าอะไร TikTok อ่ะแต่ก่อนเราอยากรู้อะไรแล้วก็ไปหาน้องครูหวาน
พ่อน้องเหนือสวัสดีค่ะ ครูหวานค่ะ
อ่าพักพักพักสิริพักก่อนตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วเราเริ่มรู้ระบบแล้วเราอยากให้เราไปอยู่ในค้นหาเราต้องมาทำตามระบบ เอ่อห้างสรรพสินค้าตรงนี้เป็นห้างใหญ่ห้าง TikTok สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ทำยังไงเราจะไปอยู่ตรงนั้นน้องครูหวานนี่แหละเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันโอเค ข้อต่อไปข้อต่อไปน้องอ้น ต่อไปข้อข้อต่อไปเรื่องอะไรข้อสี่พิมพ์เลขสี่มาจะแก้ไขคลิปต้องไม่กี่วันเจ็ดวันเจ็ดวันครูนิดเจ็ดวัน เจ็ดวันอย่าให้ลงเกินเจ็ดวันแล้วจะแก้ไม่ได้ สวัสดีนะคะน้องพิมพ์โอเคไหมทุกคน get น้อง get ต่อไปข้อที่สี่พิมพ์เลขสี่มาน้องอ้น วันนี้อ่าวันนี้มามามาวันนี้ มาเอาเคล็ดลับการทำคลิปของเราทำยังไงให้มันอยู่อ้าวไอ้จอยไอ้จอยไปใส่มาไอ้จอยหายไปหลายวัน อ่าพ่อน้องเหนือสวัสดีค่ะพี่แอนนี่ พ่อน้องเหนือทำสิริได้หรือยังพ่อน้องเหนือ พ่อน้องเหนือทำสิริได้หรือยัง ทำความรู้จักได้เด้อพ่อน้องเหนือนี่เพิ่นมาไล่นำอันนั้นได้เพิ่นมีร้านกาแฟ สวัสดีค่ะไอ้จอยจะไปสายมา ไอ้จอยสวัสดีกับพี่แอนนี่เดี๋ยวต้อนรับไอ้จอยกัน
ที่ไลฟ์เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีอ้นสวัสดีครับผม
สวัสดีพี่แอนนี่สวัสดีน้องสอนสวัสดีไอ้จอย
สวัสดีค่ะพี่ดี แอดอ้นขีดล่างเฮลตี้ไลฟ์เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีอ้นสวัสดีค่ะ
พ่อน้องเหนือพ่อน้องเหนือเฮ็ดสิริได้ยัง
แอดแม่จ่อย ไอ ที เอส เน็ตประหยัดจ้าสวัสดีค่ะ
นั่นลงห้องลงห้องอันนี้บอล
แอดพี่แอนนี่ขีดล่างผู้ไม่สะดวกแก่สวัสดีค่ะครูหวานค่ะ
สวัสดีน้องสอน
แอดพี่แอนนี่ขีดล่างผู้ไม่สะดวกแก่จ้าสวัสดีค่ะ
อืม
หลงหลงหลงห้องครับห้าร้อยห้าสิบห้า
อ้าว
แอดครูหวานสอนรวย สิบสี่นาฬิกาสวัสดี
นั่นไอ้จอยเจ้าบ่มาหลายมือเห็นบ่ต่อไปมันแฮงคักกว่านั้นอีกเดี๋ยวเสียให้ได้เบิ่ง ยืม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 อันนี้ยืมก่อนน้องอ้นยืมก่อนเดี๋ยวพี่ดีส่งให้คืน อ้าว ยืมยืมยืม ยืมก่อนเด้อก่อนที่จะไปข้อสี่
ค่ะ
<laughs> มีเลขา
แอดอ้นขีดล่างเฮลตี้ไลฟ์เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีอ้นดีค่ะ
ก่อนจะไปข้อสี่ ใครก็ได้ส่ง I love you สวัสดีค่ะน้องอเล็ก
มีเลขา
ใครก็ได้ส่ง I love you
แอด สอนขีดล่างออนแอร์จ้าสวัสดีค่ะ
นั่นเห็นไหม
ยอดค่ะ
เห็นบ่ไอ้จอยถ้าใครส่งหัวใจขึ้นมามันสิมีเพลงให้ฟัง ไอ้จอยลองส่ง I love you มายืมก่อน
Treat me like a king.
นั่น เห็นบ่
Don't get me dirty. Love, love, love on me.
ฮ่าฮ่าฮ่า
Love, love on me. She cannot come with. I just gotta get level up with me.
เห็นบ่ไอ้จอยเห็นบ่ นี่แหละเราต้องมีการอัปเดตเออต่อไปขอซีก่อนขอซีก่อนใครอยากรู้วิธีทำเดี๋ยวถ่ายถ่ายสิบอกพ่อน้องเหนือให้ได้ได้ยังพ่อน้องเหนือ พ่อน้องเหนือให้ได้ได้ยังใครอยากรู้วิธีทำเดี๋ยวสิบอกถ่ายถ่ายบ้างขอซี ข้อสี่ข้อสี่ข้อสี่กับเออคุณนิดปิดเสียงเร็ว
Dirty. Love, love, love on me. Love, love on me.
สวัสดีป้ารุ่น
Cannot come with.
เอ
I just
อ
ยอดสุดยอด
gotta get
เห็นบ่
level up with me. If you
เออมามามาข้อสี่ข้อสี่ก่อนสวัสดีกับป้าลุงเห็นไหมไอ้จอยเวลาเขาไลฟ์เขานอนไลฟ์เห็นบอมีคนส่งมาเขาจะเขียนมามีคนส่งอะไรไปปุ๊บเสียงเพลงขึ้นเขาก็ลุกขึ้นมาเต้นนั่นแหละมันมีขั้นตอนการทำเห็นบอต่อไปขอซีก่อนขอซีสักก่อนมันสิบ่จบพี่ดีเปิดเปิดไว้เลย เปิดไว้เลยเหรอมันมันอืม
สวัสดีครับพี่ดีคนสวยคนเก่ง
นั่นเห็นบอ
แอดป้าอรุณดูแลสุขภาพแอนจิตใจสวัสดี